สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ก็มาถึงแบบทดสอบที่3นะครับ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องของการอ่านผลจากเครื่องมือวัดนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ครูก็จะ เฉลยตัวอย่างให้ดูเพียงข้อเดียวนะครับสำหรับ 3.1 นะครับ ที่เหลือให้นักเรียนฝึกทำเองเนาะแล้วก็เราก็มาตรวจคำตอบกันตอนที่เราเจอกันในคาบเรียนปกตินะครับ ในออนไลน์นั่นแหละ ในการเรียนออนไลน์เราก็ มาเฉลยกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับอ่านผลที่ได้จากไม้บรรทัดนะครับ ก่อนที่เราจะอ่านผลนะครับ เราต้องดูกันว่าไม้บรรทัดชิ้นนี้นะครับ มีความละเอียดสูงสุดนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่เท่าใดนะครับ โดยความละเอียดนะครับ ให้เราดูจากช่องที่เล็กที่สุดนะครับ ระยะตรงนี้เนี่ยช่องที่เล็กที่สุดเนี่ยคือ1มิลลิเมตรใช่ไหมครับ หรือ 0.1 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบันทึกผลการวัดนะครับ เราจะต้องอยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่1นี้เพื่อบอกความละเอียดของเครื่องมือนะครับ จากนั้นเราต้องเพิ่มอีก1ตัวเลขนะครับ เพื่อบอก การประมาณด้วยสายตานะครับ หรือประมาณให้ใกล้เคียง ค่า ที่เป็นจริงมากที่สุดนะครับลองไปอ่านกันเลยครับ ไม้บรรทัดวัดมานี่1เซนติเมตร2เซนติเมตรใช่ไหมครับ 2.1 2.2 2.3 ได้ 2.3 แต่ไม่ถึง4ใช่ไหมฮะ 2.3 กว่าเท่าไหร่ก็เกิดจากการประมาณด้วยสายตานะครับ ครูประมาณลงมาตรงกลางพอดีเลยก็ตอบ 2.35 เซนติเมตรนะครับ เลข3ตัวนี้นะครับก็คือทศนิยมตำแหน่งเดียวกันกับความละเอียดถูกต้องนะครับ เลข3ตัวนี้บอกหลักของความละเอียดนะครับ ส่วนเลข5ตัวนี้บอกหลักที่บอกต่อไปอีกเป็นการประมาณด้วยสายตานะครับ นักเรียนอาจจะประมาณเลขตรงนี้นะครับ เป็นเลขแทนที่จะเป็น5อาจจะเป็น 2.33 2.34 2.36 นี่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการประมาณของแต่ละบุคคลนะครับ มันก็จะมีความคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อยในเลขตัวนี้นะครับ ไปต่อที่เหลือลองทำเองดูนะครับ 3.2 นะครับ มีตัวเลขมาให้เป็นผลของการวัดแล้วนะครับ ให้บอกว่าจงบอกว่านะครับ เครื่องมือวัดนี้มีความละเอียดเท่าใดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ 15,564 เมตร เวลาเราจะพิจารณาความละเอียดก็ต้องดูจากเลขก่อนตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ ตัวสุดท้ายคือเลข4 เพราะฉะนั้นเราต้องดูเลขหลักนี้นะครับ ก็คือหลัก10นะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดของเครื่องมือนี้ก็คือ10 เมตร แสดงว่าสเกลหรือช่องที่มันใกล้กันที่สุด เล็กที่สุดคือ10 เมตร ทุกๆ10 เมตรก็มี1ขีด1ขีด1ขีดอย่างเงี้ยครับ เลข4ตัวนี้ก็เกิดจากการ ประมาณนะครับ มีประมาณ แสดงว่าเครื่องมือชิ้นนี้ก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันวัด สิ่งของที่มีค่า ไกลมากๆนะครับ เป็นหมื่นเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวครูทำยกตัวอย่างให้ดูอีกสักหนึ่งข้อนะครับ อย่างเช่นข้อ 3นะครับข้อ3เลข5นี่คือตัวสุดท้ายนะครับเป็นการประมาณเนาะ เพราะฉะนั้นเลขที่บอกความละเอียดคือก่อนตัวสุดท้ายคือเลข4นะครับ คือทศนิยมตำแหน่งที่1เพราะฉะนั้นความละเอียดก็คือ 0.1 นิวตันนะครับหน่วยเป็นนิวตันนะในทศนิยมตำแหน่งที่1นะครับ โอเคที่เหลือลองทำเองดูนะครับ ต่อไป รูปแสดงสเกลของแอมมิเตอร์อันนี้คือแอมนะครับมิเตอร์ โดยมีหน่วยเป็นมิลลิแอมนะครับมิลลิคือ10ยกกำลังลบ3หรือคำประศักย์ที่เรารู้จักกันนะครับ เนี่ย MA นี่คือมิลลิแอมก็มีค่าเท่ากันกับ10ยกกำลังลบ3แอมนั่นแหละนะครับ สเกลด้านบนด้านบนคือด้านบนตรงนี้นะฮะ อ่านค่าได้สูงสุด10มิลลิแอม10ตัวนี้คือ10มิลลิแอมหน่วยมาเขียนไว้ตรงนี้ฮะ10ตัวนี้คือเลขนะครับตามด้วยหน่วยเห็นไหมฮะทุกการวัดจะต้องมี2ส่วนนะครับสำคัญคือตัวเลขแล้วก็หน่วยนะครับ สเกลล่างด้านล่างนะครับเต็มมานี่50อ่านค่าได้สูงสุด50มิลลิแอมแปร์นะครับเราลืมไปลั่นไป นะครับอันนี้ก็เป็น50มิลลิแอมแปร์นะครับ ถ้าการคำนวณกระแสไฟฟ้าในวงจร1 10มิลลิแอม50มิลลิแอมนี้เป็นหน่วยของกระแสไฟฟ้าเนาะอันนี้เรายังไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการยกตัวอย่าง พบว่ามีค่าประมาณ5มิลลิแอมแปร์ นะ ในการคำนวณเนาะคำนวณนี้ยังไม่ได้ไปเอาเครื่องมือสเกลนี้ไปเสียบวัดนะครับคือคำนวณในกระดาษเพราะว่ามันประมาณ5มิลลิแอมแปร์ ในการวัดกระแสไฟฟ้าจริงนะวัดจริงก็คือเอาเครื่องมือที่เราเห็นหน้าปัดเนี่ยเอาเครื่องนี้ไปเสียบวัดควรใช้สเกลเท่าใดนะครับ ก็ข้อนี้เฉลยเลยนะครับ ค่ามันสูงสุดประมาณ5มิลลิแอมแปร์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปใช้สเกลสูงสุดคือเต็มช่องนี้10วัดได้ไหมครับ5เกินไหมไม่เกิน ก็ใช้ได้ครับ หรือถ้าเราใช้50 5มิลลิแอมแปร์เกินไหมก็ไม่เกินแสดงว่าใช้วัดได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตัวไหนล่ะจะละเอียด หรือบันทึกค่านั้นได้แม่นยำกว่ากันละเอียดกว่ากัน ก็คือ10ถูกไหมครับเพราะว่าการแบ่งช่องสเกลมาเต็ม10เพื่อวัด5เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากกว่านะครับ ตอนนี้ก็ตอบนะครับ ตอบว่าควรเลือกใช้ สเกลใดก็คือสเกล10นะครับ เพราะเหตุใดตัวนี้ครูจะให้นักเรียนตอบเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันอีกทีหนึ่ง ครูอยากดูเหตุผลของนักเรียนนะครับเมื่อกี้ครูให้เหตุผลคร่าวๆไปแล้วนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแบบทดสอบ ในส่วนนี้ครับสวัสดีครับ